รัสเซีย
รัสเซีย
เขาอยู่จะมาทำร้านอาหารที่
ไม่หนูเปิดมาตั้งนานแล้วเปิดร้านอาหารมา17 ปี
ที่
12 เหรียญ ร้าน 12 เหรียญใช่
อ๋อ 12เหรียญ ก็จะมาเอาเครื่องเสียงเฮียต้อยเนี่ยแบรนด์นากาชินะ
ใช่
จะเอาชุดใหญ่แต่ว่า
อ๋อหนูเคยซื้อใช้นานแล้วหลายปีแล้วใช้ดีมากใช่
ใช้นากาชิเนี่ยแหละ
ใช่
อ๋อ
คือว่ามันหล่นแล้วเอามาใช้งานได้ใหม่ได้
ได้เพราะแบรนด์นากาชิไม่ต้องห่วงแต่ของเรา
ใช่ ไม่แล้วไอ้ไม้อ่ะไม้คือ
ไม้เป็นไม้เนื้อแข็งนะคุณตา
แข็งแล้วก็มันทนมาก
ใช่เป็นไม้เนื้อแข็งคน
เนี่ยแล้วหนูเพิ่งไปดูในเพจเนี่ยหนูก็เลยตามมาเนี่ย
ไม้ตัวอย่างนะ ย่าง
ไม้ทนเพราะว่าหนูเคยซื้อเป็นตู้ใหญ่เลยนะเฮีย
ใช่ อ่า
คือแล้วมันใช้มาหลายปีอู้หลายปีมากเลยคือยังอยู่อ่ะไม้แข็งแข็งมาก
โอ้ เป็นไม้ที่อื่นไม่มีนะไม้ที่อื่นไม่มีไม้ที่จะมี
ใช่ใช่
ที่ของเราที่เดียว
Before me and you open karaoke for time
นะ
name company the same the same
เนี่ยเป็นไม้ที่ที่อื่นเขาไม่มี
เนี่ยหนูเอาชุดเนี้ย
ชุดนี้นะเดี๋ยวดูให้จะเอาฝรั่งเขาจะเอาชุด18ฮะคือฝรั่งเขาชอบใหญ่ๆนะเดี๋ยวส่งมาให้ก่อน
แบบ มาได้
อ๋อเรียกจ่าย แล้วมา นี่เรารุ่นนี้ทำไมอ่ะ เสียงดีโอ้จะมาเหมาโรงงานเฮียต้อยเลยเหรอ เดี๋ยวให้ฝรั่งมาเหมาก่อนเขาเอาชุดใหญ่เขาไม่สนใจอ่ะ ต่อไม่เขาจะเอาใหญ่ไปเลย ฝรั่งจะรีบโอนตังค์ให้นะ คนรับเงินก็ยังไม่ว่างกันเลยว่า เดี๋ยวคนรับตังค์ยังไม่ว่างกันเลยเนี่ย อันนี้ก็ มาจากเชียงใหม่ นี่ก็ฝรั่ง ออสเตรเลีย ฝรั่งเดี๋ยว จะมาเปิดร้านอาหารในไทย ฝรั่งจากไหนครับเนี่ย
รัสเซียค่ะ
รัสเซีย
ค่ะ
โอ้ฝรั่งจากรัสเซีย ฝรั่งจากรัสเซียเนี่ย มาจากรัสเซียเลย วิทย์ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
กล้องอยู่ไหนอะเนี่ย
เดี๋ยวฟันมัน โอ้มาจากรัสเซีย
ยังไม่ทันต้องไปหนูเลย
จะมาทานก็จะเป็น โอ้
ถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ถ่ายหน้าวิดีโอก็ได้เดี๋ยวสัมภาษณ์
ค่ะ
อ่ะ นี่ก็ เราเป็นเจ้าบ้าน เราเหมือนเป็นเจ้าบ้านนะเราต้อนรับ คนต่างชาติ นะแต่คนต่างชาติเข้ามาทีหลังแต่เรามาก่อนนี่มาจากไหน
มาจากปทุม
อ๋อมาจากปทุมเราก็เหมือนเจ้าของบ้านนะ
ครับ
เราก็ต้อนรับลูกค้าต่างประเทศเขาก่อน
ครับ
นะ จากปทุมก็เดี๋ยว เขาฝรั่งเขาชอบใหญ่ๆนะแต่ของยังไม่พร้อมเลย
เจ้าใหญ่
เดี๋ยวให้เขารอเดี๋ยวให้เขารอแล้วไปส่งให้เขาก็ได้อยู่ใกล้ๆเขาอยากเปิดร้านอาหารฝรั่งรัสเซียเขาชอบใหญ่ๆแล้วลูกค้าชอบเอาชุดไหน
ครับ ครับ ไปมาดูก่อนว่าเห็นมีหลายชุดเลยมาดูไป
อ๋อยังตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจเดี๋ยวค่อยๆตัดสินใจกันใจเย็นๆเหมือนโรงงานเราเองอะนะ
ครับ ครับ ครับดูใน
เรา
YouTube ไงเลยตามมา
ใช่ เหมือนโรงงานเรากันไม่ปกติต้อยก็
พี่อยู่ไกลถึงปทุมเหรอ
มันเป็นคนจริงใจอะนะ
อยู่ปทุมครับ
อยู่ไกลกว่าหนูอีก
ความจริงใจเราต้องมาก่อนอยู่แล้ว
ครับ
เรื่องเงินเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย อะไรนะ ถ่ายรูปหน่อย